2 1ครับเริ่ม
กดยังอ่ะ ท็อปเฮ้ยทำไมงานเผาอะเราอะทำไมงานเผาครั้งที่แล้วก็อะไรนะ มาไลฟ์ไอ้นี่กับพี่ก็ รีบกลับบ้าน <laughs> รีบกลับบ้านฟิว
อืมโอเค
รอบนี้มาไลฟ์กับกูก็อะไรก็ไม่รู้โยนสคริปต์นู่นนี่นั่น
ไม่มีสคริปต์บอกเลยอันเนี้ยสด
มี <laughs> ผมนี่อยากจะฉายตอนที่มันโยนกระดาษไปมาก <laughs> นี่คือกดไลค์ไปยัง
กดแล้วครับ
ไลฟ์นานมากแล้วค่ะพี่โอ
อ้าวชิบหายแล้ว โอเคมาไม่เป็นไร
วันนี้พี่โอมกับพี่ท็อปจะมารีวิวเก
มาทำไม
มอะไรมาทำไม <laughs> ไอ้บ้านเราไม่ใช่
โอ้ จบละจบละจบละ
ไม่เอาไม่เล่นอย่างนั้น
มา
อ่ะ
โอเค
ฟัง
เกม Uno Spin ครับ
ครับผม
หลังจากที่เราเล่น Uno เวอร์ชันปกติไปแล้ว
อืม
รอบนี้ฮะ Uno Spin เราจะใช้แต้มที่ เป้าหมายของเกมคืออย่างนี้ ใครเก็บครบ500แต้มก่อนคนนั้นชนะ
เหมือนเรียกว่าเหมือนอูโน่เลย
ใช่แต่ Uno เวอร์ชันมึงจะเล่นอะไรของมึง <laughs> ถ้ามีแบบ ตบมากหนึ่งที นะ กูไปไม่ถูกเลยเนี่ยเห็นปะมึงเล่นอะไรของมึงไม่รู้
อ่ะเรียกว่าเก็บครบ500แต้มเป็นผู้ชนะ
แต่เวอร์ชั่นกล่องแดงอ่ะมันเท่าไหร่นะ
500เหมือนกัน
ใช่เหรอ
อืม
โอเค สิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับคือไอ้จานหมุนเนี่ยไอ้จานหมุนหรรษาเนี่ยนะค้รับถามว่าแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมหนูใช้การ์ดอูโน่แดงมาเล่นอันนี้ได้ไหมไม่ได้นะครับ
อ่ะ โอ ไม่ได้ครับ
เหตุผลที่ไม่ได้เพราะว่ามันจะมีการ์ดตัวหนึ่งครับที่มีรูปใบพัดอย่างนี้
ใบอื่นไหมใบอื่นมองไม่เห็น
เออเปลี่ยนสีไหมพี่โอ
ว่ะ กูก็เตรียมไว้ซะอย่างดิบดี มันมีลูกคู่อยู่หลังกล้อง
มีเลข1 ถึง 5
ฮะเอาหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งน่าจะเห็นอยู่
อ่า
ชวบ
อ่า
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นใบพัด เดี๋ยวพี่ต้องหาหนึ่งไอ้สี่เดียวกันอีกใช่ไหมวะ
นี่
ไหนวะ
นี่เบอร์สองอะไรเบอร์สองเบอร์สองนี่
ไม่ใช่มันต้องหาหนึ่งปกติ
เอาต้องหนึ่งปกติแล้ว หายากแล้วนะ
นั่นแหละ
rare item
พี่พยายามหาอยู่ เอาเป็นว่ามันจะมีการ์ดอีกหนึ่งใบอ่ะที่มันเป็นเวอร์ชั่นปกติที่มันเป็นเลขหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับไม่เหมือนกันเห็นปะ
อ๋อ
เอาสีอื่นไหม
แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะเอาดูเบอร์สี่ดูเบอร์สี่ดูเบอร์สี่ นี่อ่ะเป็นเวอร์ชั่นปกติกับเวอร์ชันธรรมดา
โอ้ นะ
อ่า
เห็นปะมันจะมีอันนึงที่มันมีใบพัดนะครับพี่อินโชว์ ทีมงานโชว์ตัวที่มีแต่ใบพัดหน่อย ใบพัดหน้าตามันจะมีดูยังไง
อ่า
ตัวการ์ดอะครับมันจะเป็นรูปวนๆเนอะแล้วตรงตัวเลขมันจะมีรูปเหมือนแบบพายุ
อ่า
อยู่นะครับ ส่วนอีกอันนึงครับมันจะเป็น plain เลยฮะสีเหมือนอูโน่ปกติฮะ
โอเค
นะอันนี้ให้สังเกตดีๆสีมันโคตรใกล้กันเลย นะมันใช้ลายเป็นสีขาว นะครับ ถัดมาเพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันเนาะหนึ่งที่หลายคนถามมาว่าอูโน่แดงใช้เล่นอันนี้ได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้
นะครับ ถ้าเราทิ้ง ที่เหลือเนี่ยเอฟเฟกต์เหมือนกับ
เหมือนเลย
อูโน่ปกติเลยครับไม่ว่าจะเป็นจั่ว2ใบนะครับใช้ได้กรณีไหนเหมือนเดิมทิ้งเลขเหมือนหรือสีเหมือนคนถัดไปจั่ว2ใบ
ใช่ ใช่
อันนี้ข้ามคนถัดไป
ห้าม stack นะ ห้ามซ้อนนะห้ามซ้อนนะ
หลายหลายคนแม่งไปเล่นซ้อน
ซ้อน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 
ชอบซ่อนหย่อน อันนี้ reverse ครับ เงื่อนไขบวก4กับ wild card เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับก็คือต้องไม่มี
ต้องไม่มีสีนั้น สำหรับบวก4ถูกปะ พี่ลูกอมลืมเอาตรงๆ
ใช่ใช่
แต่ wild card อะใช้ได้ทันที
อันนี้ wild card ใช้ได้ดีแต่บวกสำหรับบวก4คือต้องไม่มีสีนั้นกับต้องไม่มีเลขนั้นด้วย
ใช่ ก็คือไม่มีเลข4ป่ะ
ใช่ไม่มี เรียกว่าไม่มีสีเหมือนกันหรือไม่มีสัญลักษณ์เหมือนกันสมมุติว่าเขาลงใบดีไว้ แล้วถ้าพี่ท็อปมีสีฟ้าหรือว่ามีเลขบวก2อยู่เนี่ย
ที่อยู่ในมือ
ที่อยู่ในมือเนี่ย
ห้ามใช้บวก 4
ห้าม ใช้สีดำบวก4โอเค
เข้าใจเนาะเคลียร์นะครับ
ต่อมา
ต่อมาคราวนี้เมื่อไหร่หนูจะได้หมุนสักทีครับพี่
เมื่อลงการ์ดตัว spin
ใช่ครับเมื่อลงการ์ดไอ้ตัวที่มันมีพายุครับ ลงการ์ดที่มีพายุเสร็จไม่ว่าจะเป็นลงการ์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นการ์ดตัวเลขนะ ให้เราทำการ spin 1ครั้งครับ ปั๊บ
ออกอันไหน
ให้ทำ action อันนั้นอย่างเช่นเรามาดูกันนะครับในหน้าจอ spin ของเรานะฮะสภาพไอ้แท่นของพี่โอมอาจจะยับเยินไปนิดนึงนะไม่สวยแบบพวกเรานะเพราะว่าเล่นนานแล้ว นะครับ อ๋ออันนั้นมันก็ยกสูงไปไหมอ่ะพวกมึงอ่ะ
อันแรกอันนี้
อ่า
อันแรกอันนี้คืออะไรครับพี่อม
น่าจะ spin อีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เขาบอกว่าถ้าหมุนเจออันนี้เนี่ยคนที่พูดสปินเป็นคนแรกเนี่ยจะได้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
อ๋อ
พูด Uno Spin ครับ
พูด Uno spin ใช่ถูกต้องดีมากครับปิ้งปองปิ้งปองกระดิ่งมา
นั่นแหละ โอเคต่อมา
เดี๋ยวดิแป๊บนึงทวนก่อนถ้าได้อันนี้
เอา
Uno spin หมายความว่า
ให้พูด Uno spin
Uno spin ใครพูด Uno spin ได้เป็นคนแรก ก็จะได้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
ได้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
คือพูดตอนไหนตอนที่มันหยุดนะครับ
พอหยุดปุ๊บปั๊บ
ถ้าเห็นแล้วปุ๊บ ถ้าพูดผิดอ่ะ
ถ้าพูดผิดไม่ได้ไง อดไป
อด
ต่อมาวนขวา วนขวาแล้วกันขวามั้ง ต่อมาครับอันนี้ก็คือถ้าเกิดหมุนมาหยุดอยู่ตรงนี้ คนที่หมุนเนี่ยต้องจั่วการ์ดจนกว่าจะเจอสีแดง
อันนี้หลอนอยู่พอสมควร นะอันนี้
ต่อไป
เขาบอกว่า สีเดียวกันปะ
ไม่ให้ทิ้งการ์ดทั้งหมดเลย
ไม่ใช่ให้ทิ้งการ์ดทั้งหมด
ให้เหลือ2ใบ ต่อไปสลับการ์ดบนมือ
อันนี้สลับการ์ดบนมือกับผู้เล่นหนึ่งคน นะครับ อันนี้ ให้เรา
อ๋อไม่ใช่
โชว์
ผู้เล่นหนึ่งคนนะ ด้านซ้ายสมมติพี่โอมต้องส่งสการ์ดบนมือให้ท็อป ท็อปต้องส่งให้โปรเจกต์อะไรอย่างงี้
อ๋อ
คือส่งบนมือทั้งหมดเลย
อ่ะ โอเค
เรียกว่าเวียน
อ่ะ อันนี้คือโชว์การ์ดบนมือถูกป่ะ
ให้เพื่อนดูการ์ดบนมือของเรา
ทุกคน
ทุกคน
สีดำเรียกว่าเป็นเหมือนแบบช่องโชคร้ายอ่ะ
อันนี้ต้องทิ้ง
อันเนี้ย เลขเหมือนกัน
เลขเหมือนกันใช่
อันไหนถ้าเรามีตัวเลขสมมุติผมมีหนึ่งสีเขียวเหลืองแดงผมทิ้งทั้ง3ใบได้เลย นะครับอันนี้
ต่อมา
duel มันให้ทำอย่างนี้ครับมันให้เราเนี่ย
ความการ
คว่ำการ์ดเลือกแต้มที่สูงที่สุด ในมือเราออกมาแล้วคว่ำไว้นับ1 2 3เปิดพร้อมกัน
เปิดพร้อมกัน ใครได้มากสุดใครแต้มมากสุดได้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
หลายๆคนอาจจะงงแล้วอาจจะเกิดคำถามว่าแล้วพวกการ์ดสัญลักษณ์อะครับแต้มมันเท่าไหร่
สัญลักษณ์แต้มมันเท่าไหร่ถ้าเป็น +2 skip reverse สามใบนี้
สาม ใบนี้
สามใบนี้20 แต้ม แต่ถ้าเป็นสีดำ2ใบ50 แต้ม
พูดง่ายถ้าคุณมีสีดำอยู่ในมือแล้วคุณใช้มันอะ
กิน
ยังไงก็ชนะ คนที่ชนะได้ทำอะไรครับพี่
คนที่ชนะได้ทิ้งการ์ดใบนั้น
ฮะ โอเค
ใช่ คนที่ชนะได้ทิ้งการ์ดใบนั้นแต่ถ้าเกิดว่า คนที่ ถ้าเกิดเท่ากันต้องเปิดใหม่
นี่ครับ
ต่อไปไปต่อเลยไหมพี่อม
โอเค
ไปต่อเลยต่อมา จั่วจนกว่าจะเจอสีฟ้า
ครับ
ต่อไปอันสุดท้ายละอันนี้คือให้ทิ้งการ์ดเนี่ยให้เอาการ์ดเนี่ยสีเดียวกันใช่กลับเข้ากล่อง
สีเดียวกัน กล่อง
เหมือนพวกนี้เหมือนสีส้มหมดเลยคือต้องเอากลับเข้ากล่องนะ โอเคไป
อ่ะก่อนจากกัน เดี๋ยวก่อนเล่นให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ อธิบายวิธีการเล่นเนาะนะครับก่อนจบคลิปนี้ครับ เรามาทวนกันอีกรอบหนึ่งว่าแต่ละอันมีอะไรบ้างนะครับให้สังเกตพื้นสีพื้นของจานเนี้ยมันจะมีด้วยกัน3 อย่าง
อ่า
ถ้าเป็นสีแดงถือว่าเราโชคดี
อ่า
สีดำเนี่ยดวงซวย
อ่า
นะครับสีน้ำเงินถือว่ากลางๆไปแข่งกันไปวัดดวงเอา
สีฟ้า ต้องไปแข่งกัน ใช่
นะครับเรามาไล่กันเอาสีแดงก่อนโชคดีมันมีอะไรบ้าง1ครับ การ์ดที่ เลขเหมือนกันกลับเข้ากองไม่รู้มีกี่เลขเหมือนกันกี่ใบกลับเข้ากองทั้งหมด
อืม
หรือสีเหมือนกัน
กลับเข้ากล่อง
กลับเข้ากองอันนี้เอากลับเข้ากองกี่ใบก็ได้และเหลือไว้ในมือแค่2ใบ
อะไรก็ได้ สองใบเลยนะ
นะครับ โหโคตรน้อยแทบจะชนะแล้ว นะ อ่ะเอามาแบบ
กลางๆบ้าง
กลางๆเหรอนึกว่าจะไปละเลวร้ายเลย
กลางๆเลยกลางๆ ไม่เราไล่ระดับ
โอเคกลางๆอันแรกครับถ้าตกช่องสีฟ้าที่เขียนว่า Uno Spin เนี่ยเป็นหมู่คนแล้วมีคำพูดว่า Uno Spin
อืม
ใครที่พูด Uno Spin ก่อนเป็นคนแรกจะได้ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ
Uno Spin ได้ทิ้งละ
ใช่ถูกต้องอันนี้ช่องนี้นะครับที่มีรูปเหมือนสลับการ์ด
อ่า อืม
มันบอกว่าให้สลับ การ์ดในมือกับผู้เล่นคนทางซ้าย
เรียกว่าเอาการ์ดในมือของเราเนี่ยให้ผู้เล่นคนทางซ้าย
มีกี่ใบเอาให้มันให้หมดแล้วเราก็เอาของมันมาทั้งหมด
ใช่ ไม่แล้วก็รับจากคนทางขวามา
อ๋อก็คือเวียนทั้งวงเวียนทั้งวง
ใช่เวียนทั้งวง อืม
นะครับเอาใหม่นะอันนี้ที่มันเหมือนสลับนะครับ
อืม
สรุปง่ายๆคือพูดง่ายๆรับขวาส่งซ้าย
ใช่
ไม่ใช่มารับปุ๊บส่งต่อนะไม่ใช่นะคือเอาของเราอ่ะให้คนทางซ้ายแล้วเราก็รับจากคนทางขวานะครับ
ใช่ อ่า เรียกว่าส่งซ้ายรับขวาดีกว่า
โอเค
ต่อไป
ถัดมาคือสีดำเนาะ
อย่าอันนี้
ไม่ใช่เหรออ๋อสี
อันสุดท้าย
ลืมละ <laughs> Duel
Duel เพราะ
ให้เลือกการ์ดแต้มที่สูงที่สุดบนมือเราครับถ้าเราเลือกใบนั้นเราจะได้ทิ้งการ์ด
เรียกว่าเปิดแข่งกัน
ครับนะ
อ่า
เสร็จยังวะ
อย่าง
ยังมา สุดท้ายแล้วแบบเลวร้ายกับชีวิตที่สุดเลย
อ่า
อันแรกครับจั่วกว่าจะเจอสีฟ้า
อ่า
นะครับ อันที่สองครับจั่ว
จนกว่าจะเจอสีแดง
เจอสีแดง นะครับอันที่สามครับ
โชว์การ์ดบนมือ
โชว์การ์ดบนมือเราให้ผู้เล่นคนอื่นเห็น
ใช่
สวยมากเลยอันเนี้ยไอ้จั่วไม่ค่อยเท่าไหร่
มีลูกค้าถามว่า โชว์การ์ดบนมือให้ผู้เล่นคนอื่นเห็นเนี่ยมันร้ายยังไงครับอ๋อเขาคาดการณ์ได้ครับว่าคุณมีการ์ดอะไรอยู่บนมือ
เออ
คุณลงไม่ได้เลยนะ
มันแบบ มันเลวร้ายอ่ะพี่บอกเลยลองไปเล่นดู
อ่า อ่า
คุณจะได้รู้ว่ามันเลวร้ายยังไง
พี่ อ่า
ชีวิตมันดูแบบโหดร้าย
ใช่
นะครับอ่ะจบแล้วง่ายเนาะคืออย่างนี้แต้มที่เหลือเนี่ยหรือวิธีนับแต้มเนี่ยผมอยากให้ทุกคนย้อนกลับไปดูในคลิปของอูโนแดงหลักการเดียวกัน
อ่า อ่า
อ่ะพี่ท็อปทวนใหม่ก็คือแต้มตัวเลขนะครับ
ตามหน้าตัวเลขเลย
วิธีได้ โทษทีพี่อมลำดับผิด
อ่า
พี่อมควรจะบอกว่าวิธีที่จะได้แต้มคือการ์ดเราหมดมือเป็นคนแรก
ใช่
และเราเอาการ์ดของเพื่อนๆมารวมแต้ม
อ่า
นะครับวิธีรวมแต้มคืออย่างนี้สมมติเพื่อนมีอันนี้พี่อมจะได้9แต้มที่เป็น4
อ่า
4 1อย่างนี้พี่อมจะได้9แต้มไม่สนใจรูปสปิน
อืม
นะครับถ้าพี่เพื่อนดันมีไอ้นี่
ดันมีตัวพิเศษ
มี 3 สัญลักษณ์นี้ไม่รู้แหละมีกี่ใบ3สัญลักษณ์นี้
อ่า
ตัวละ20แต้ม
ใบละ20
ใบละ20แต้มกลายเป็นถ้ามันมีอย่างนี้เท่ากับพี่โอมมี60บวก 9เป็น69 ถ้ามันดันมีไอ้2ใบนี้
69 อ่า อืม
อีกใบละ50แต้มโอเคป่ะ
เรียกโอ้โห169 ละ
ใบละ 50นะเว้ย คือเป็น100 2ใบก็100ถูกป่ะอันนี้69 เท่ากับรอบเนี้ยพี่อมทำแต้มเฉพาะคนเดียวเนี่ย169ถ้ามีครบอย่างนี้นะ
อืม ใช่
เราก็จะบวกเงี้ยกับเพื่อนคนที่เหลือการ์ดบนมือ
อืม
ทุกคนบวกไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
นะครับ น่าจะหมดแล้ว แล้วก็ใครทำแต้มถึงหรือเกิน
500
500แต้มก่อนคนนั้นชนะ
โอเค
นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งอูโน่ไม่ใช่เกมที่แข่งกันเอาการ์ดบนมือแล้วจบเกมนะเว้ย หลายๆคนอ่ะชอบไปเล่นอย่างนี้แต่ถ้าใครสะดวกเล่นยังไงก็เล่นตามนั้นแต่อยากให้เล่นที่ถูกต้องแล้วกันมันสนุกกว่านะครับแล้วมันแบบชิงไหวชิงพริบกันเยอะกว่า
อ่า ใช่ โห บอกเลย บอกเลย
นะครับ
ซีเรียส
นะครับ โอเคถ้างั้นไปแล้วฮะเดี๋ยวมาดูคลิปถัดไปว่าพวกผมเล่นกันยังไงนะครับบ๊ายบาย
ได้ครับ see you